ตกกลางคืนใครเคยได้ยินเสียงนี้บ้าง เจริญพรโยมเพื่อน วันนี้ก็ตรงกับวันที่ สามสิบเอ็ด หลายคนคงจะรู้กันดีนะว่าวันนี้เนี่ยตรงกับวันฮาโลวีน วันนี้หลวงพี่ก็จะมาเล่าเรื่องผีให้ฟัง เป็นเรื่องผีในสมัยพุทธกาล เป็นเรื่องราวของพระราชาพระองค์หนึ่ง ชื่อว่าพิมพิสาร พระราชาได้ทำบุญเป็นอย่างเนืองนิด แต่ไม่เคยได้อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับใครเลย มีอยู่คืนหนึ่งขณะที่พระเจ้าพิมพิสารกำลังจะนอน ก็ได้ยินเสียงโหยหวน น่ากลัว จนทำให้พระเจ้าพิมพิสารไม่สามารถที่จะข่มตาหลับได้ เป็นอย่างนี้มาหลายวัน จนกระทั่งต้องไปทูลถามพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้คำตอบว่าเป็นเสียงของเปรตที่เป็นญาติของพระเจ้าพิมพิสารเมื่อการก่อน และเปรตตัวนี้มีรูปร่างหน้าตาน่าเกลียดน่ากลัว ได้รับความทรมาน น่าสลดน่าสังเวชเป็นอย่างยิ่ง พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแนะนำให้พระเจ้าพิมพิสารได้กรวดน้ำและอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้กับเปรตตนนั้น จากนั้นเป็นต้นมาพระเจ้าพิมพิสารก็ไม่ได้ยินเสียงนั้นอีกเลย แล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นของการกรวดน้ำแผ่อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้แก่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว จึงเป็นปฐมฤกษ์ของการเริ่มต้นวันอุภเปตพีและเป็นวัฒนธรรมสืบเนื่องกันมาจนถึงปัจจุบันวันนี้ คืนนี้อย่าลืมกรวดน้ำอุทิศส่วนบุญให้กับผู้ล่วงลับด้วยนะ ไม่งั้นอาจจะได้ยินเสียงแปลกๆ